สำหรับใครที่กำลังจะเดินทางไปสอบ NCLEX ที่มาเลเซียนะคะ วันนี้นะคะเรามีเส้นทางการเดินทางด้วยรถไฟที่มาเลเซียไปที่ตึก เอ ไอ ซี บี มาฝากค่ะ ทุกคนสามารถนั่งรถไฟสายสีไหนก็ได้นะคะ ให้มาลงสายสีส้มนะคะ สถานีบันดาลายานะคะ ซึ่งจะเป็นสถานีที่อยู่ติดกับตึก เอ ไอ ซี บี ที่จะทำให้เราสามารถเดินลงจากสถานีแล้ว เดินต่อไปตามสะพานทางเดินนะคะ เพื่อที่จะสามารถไปตึก เอ ไอ ซี บี ได้เลยนะคะ ซึ่งช่วงสะพานที่เดินเนี่ยเขาก็จะมีหลังคาให้นะคะ สะดวกมากๆนะคะ กันทั้งฝนนะคะ แล้วก็กันทั้งแดดด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นสะพานข้ามนะคะ ก่อนที่จะไปถึงตึกนะคะ พอลงจากสะพานเมื่อกี้นะคะ เราก็จะเดินมาเจอสะพานอันนี้นะคะ ซึ่งเป็นสะพานข้ามรถไฟนะคะ ก่อนที่จะเดินมาถึงตึก ซึ่งลักษณะตึกก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เดินตามทางมาเรื่อยๆนะคะ ก็จะเจอทางเข้านะคะ ก็คือด้านหน้าตึกที่จะเขียนว่า เอ ไอ ซี บี แบบนี้นะคะ อันนี้เป็นด้านในนะคะ ชั้นหนึ่งก็จะเป็นเหมือนห้องสมุดค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นเราจะขึ้นไปกันที่ชั้นสองนะคะ ซึ่งจะเป็นศูนย์สอบของเพียสันนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ และขอให้เป็นวันที่ดีค่ะ